ในการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ๆแต่ละครั้งของ Genshin Impact เนี่ย หลายๆคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอดูนะครับ ว่ามีอีเวนต์อะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมมาให้ใช้หรือเปล่า แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกัน ก็คือในส่วนของกาชานั่นเองครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องเข้ามาดูใช่ไหมครับ ว่าในแต่ละเวอร์ชันจะมีอะไรให้เราได้ลองกดกันบ้าง อ่า ซึ่งในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นี้เนี่ย มีตัวละครที่น่าสนใจและก็โคตรเทพกลับมา rerun ถึง สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งก็คือเจ้าเวนติแล้วก็ชายเอลนั่นเองครับ และยังมีตัวละครใหม่ที่เป็นตัวละครสีดาวธาตุน้ำแข็งอีกนะ ส่วนของอาวุธเช่นกันครับ นี่ก็คืออาวุธ ห้า ดาวใหม่แกะกล่องที่มี substat เป็น Energy Recharge และยังมีการ buff damage ให้กับทีมได้ด้วย แล้วนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของอาวุธสีดาว นอกเหนือจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วเนี่ย อย่างตัวดาบเนี่ยครับ น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามีตัว Base Attack ที่ค่อนข้างสูงมากๆ สูงกว่า ห้า ดาวบางอันด้วยนะ รู้แบบนี้แล้วก็คงอยากจะเปิดกาชากันแล้วใช่ไหมล่ะ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวนั่นแหละครับ ก็คือส่วนของ Primo Gem นั่นเอง ในการที่เรามี Primo Gem กันอย่างจำกัด ถึงแม้ว่าเราจะได้มาบ้างจากการทำ quest และอีเวนต์ใหม่ๆ แต่แน่นอนแหละครับ บางทีมันก็ไม่เพียงพอกับการที่เราจะได้มาซึ่งตัวละครหรืออาวุธที่เราต้องการเนาะ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราควรจะต้องนำมาคิดเพิ่มเติมก็คือ ดวงนั่นเองครับ <laughs> ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้วล่ะ ซึ่งวิธีในการมูเตลู หรือวิธีการเพิ่มดวงก่อนเปิดกาชาของเกมเกนชินเนี่ย ก็มีหลากหลายมากมายแตกต่างกันไปครับ ซึ่งล้วนถูกคิดค้นโดยผู้เล่นเกนชินด้วยกันเนี่ยแหละนะ ซึ่งที่เราจะรวบรวมมาวันนี้เนี่ย ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะครับ จะพูดว่ามันเกิดจากการทำเพื่อความสบายใจ หรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้นะ อืม ไม่รอช้า เราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับวิธีแรกนะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าทำดีย่อมได้ดีใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนว่าการทำดีในเกม Genshin Impact เนี่ย ก็มาในรูปแบบของ quest นั่นแหละครับ ก่อนเปิดกาชาแต่ละครั้งเนี่ย ลองแวะมาทำ Daily Quest สักหน่อย ถือว่าช่วยชาวเมืองเพื่อเอาบุญ และยังได้ Primo Gem เล็กๆ น้อยๆ ไปเพิ่มด้วยนะ ทำๆไปเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาฮิลิเชล ให้อาหารนก หาโพยให้นักเล่าเรื่อง หรือแม้แต่ช่วยฝึกฝนทักษะอัศวิน เห็นไหมล่ะครับ แค่ทำเท่านี้ได้มาตั้งประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสิบ Primo Gem เลยนะ สิ่งที่ช่วยเพิ่มดวงอย่างต่อมาเนาะ จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้หรอก ก็ต้องมาที่นี่เลยครับ Springvale หลายๆคนอาจรู้จักคุณฮอปกินส์นะครับ คุณฮอปกินส์เนี่ยเขาจะขายเราหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือน้ำมนต์นั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครทำการสืบไปเพิ่มเติมเนี่ย จะเห็นว่าคุณฮอปกินส์เขาเติมน้ำมนต์มาจากบ่อใกล้ๆนี่เองแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ เจ้าน้ำมนต์เนี่ยซื้อได้วันละหนึ่งขวดเท่านั้น แล้วก็ไม่เสียหายใช่ไหมล่ะ สามร้อย มอร่า แล้วก็ดื่มก่อนกดกาชากันเลยครับ ไปซะละ อย่างที่สามที่ฮอตฮิตกันมากเลยก็คือสถานที่ในการเปิดกาชานั่นเองครับ ซึ่งมันก็มีแตกต่างหลากหลายมากๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้ก็รวบรวมมาให้ส่วนหนึ่งครับ ที่แรกเลยเมืองมอนสแตดข้างบนน้ำพุตรงนี้เลยครับ อ่า น้ำพุน่ะเนาะก็มีคนมาโยนเหรียญเพื่อขอพร เราจะมาขอพรตรงนี้บ้างก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะครับ สำหรับสถานที่ต่อมาก็คือรูปปั้นของเทพบาเบโดส หรือว่ารูปปั้นเวนติกลางเมืองนั่นเองครับ ก็สูงนิดนึงเนาะ ก็อาจจะต้องใช้ skill การปีนนิดนึง แต่ถ้าหากปีนกันบ่อยๆ จนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย ก็เหมือนไปสวนหลังบ้านนั่นแหละครับ ลองดูนะ มีน้ำพุแล้ว มีรูปปั้นแล้ว ก็ต้องมีโบสถ์ครับ ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้มาเปิดกาชานะเนาะ ยังไงก็อยากให้แวะมาดูกันสักครั้งครับ เพราะว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมของในเกมที่สวยมากๆเลยดูสิ แต่สำหรับใครที่บูชามอแร็กซ์ก็ต้องตรงนี้เลยครับ นี่ อุ้ยฟ้าผ่า <laughs> รูปปั้นมอแร็กซ์ตรงนี้เนี่ย เป็นจุดที่คุณจงลีเขามายืนมองอยู่ด้วยนะ อืม ก็คงจะศักดิ์สิทธิ์พอตัวเลย แต่ว่าตอนนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยเนาะ หีไปแล้ว ต่อมาครับ มาที่วาร์ปตรงนี้ใกล้ๆหลูหัวภู เราก็จะเห็นยอดไม้สูงๆบนยอดเขาตรงนู้นแหละครับ ทาดา ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าสูงแล้วก็ปีนได้ค่อนข้างยากครับ ถ้าตัวละครค่อนข้างสูงเนี่ย การที่มาสลับสับเปลี่ยนตัวละครบนยอดตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ตกได้ด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตาม ยิ่งสูงก็ยิ่งมีลุ้นใช่ไหมล่ะ ก็ลองดูแล้วกันครับ ค่อนข้างฮอตฮิตเลย ต่อมาก็คงเป็นนี่เลยครับ จุดสูงสุดที่อยู่เหนือยอดเขาดากอนสปาย อ่า ซึ่งการจะขึ้นมาที่นี่ได้เนี่ยก็ไม่ง่ายเลยครับ แต่วิวสวยมากๆเลยนะ สรุปให้มากดกาชาหรือมาชมวิวเนี่ย อีกจุดหนึ่งที่ดูจะแปลกไปสักหน่อยก็คงตรงนี้แหละครับ นี่ บ่อเกลือ <laughs> แต่ก็ว่าไม่ได้นะ บางทีหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งใช่ไหมล่ะ อืม เค็มอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าในหลายๆเคสที่เขาฮอตฮิตกันเนี่ย ล้วนแต่เป็นที่ที่อยู่สูงๆใช่ไหมล่ะ ยกเว้นบ่อเกลือนะ เพราะฉะนั้นเราลองแทงสวนดูดีไหม ลองไปที่ต่ำๆดู อย่างเช่นที่นี่ นรก อย่างที่สี่ การจัดปาร์ตี้ ถ้าเราอยากได้ตัวละครไหนนะครับ เราลองจัดปาร์ตี้ตอนที่เราเปิดอะให้มีตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกันกับตัวละครนั้นๆดูเนาะ อาจจะเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกันสนิทกันอะไรแบบเนี้ย หรือเราอาจจะใส่คู่ชิปลงไป อ่า สบายใจกว่าถูกปะ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างคลิปตอนที่เราเปิดหาเจ้าเซียวนะครับ คือเราเนี่ยต้องการเซียว สี่หนึ่ง มากๆ แล้วนะตอนนั้นเนี่ยเจ้าเซียวกำลังจะไปแล้วด้วย ส่วนกิจกรรม Lantern Rite ก็ทำจนหมดแล้วไม่มี Primo Gem แล้วเหลือพอให้เปิดแค่ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็เลยต้องมูหนักมากๆ มีการตั้งเวลา มีการ brief เวนติว่าให้มาลองนั่งให้เหมือนคลิปโปรโมทซิ แล้วก็มีการจัดปาร์ตี้ด้วย ก็ อันนี้นะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะเซียวมาใน roll ที่ แปดสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็น roll สุดท้ายที่เราสามารถเปิดได้สำหรับกาชานั้นพอดี ถ้าหลังจากนั้นก็คือไม่มีโอกาสได้แล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆ เราต้องพึ่งพลังของ Mastercard นะครับ ก็ขอให้ใช้จ่ายกันอย่างระมัดระวัง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง Third Party ที่เขามารับเติมเนาะ บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะโดน refund ไปหรือเปล่า อืม แล้วก็ในส่วนของ Genshin Impact เนี่ยเขามี Official ในส่วนของ AirPay นะครับ ก็ลดไม่ค่อยเยอะหรอก แต่มันก็ ก็ ก็ลดนะนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ ในส่วนของ AirPay ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Shopee Pay นะครับ อ่า ก็เนี่ยเขามีโปรอะไรเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีรับเงินคืนก็ลองศึกษาดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ก็มาแนะนำก็อย่างน้อยมันก็ลดนะเนาะ อาจจะลดไม่เยอะ ก็ดีกว่าเติมราคาเต็ม แล้วก็ไม่ควรไปเติมในส่วนของ third party ที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับ โอเค ก็ มีประมาณนี้สำหรับไกด์มูเตลูในวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บางอย่างอะเนาะก็ทำไปเพื่อความสบายใจก็ดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนมีโชคที่ดีในการเปิดกาชาแล้วกันนะครับ ขอให้สนุกกับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ครับ สวัสดีครับ